ตอนนี้รถเร็วในที่หนึ่งศูนย์แปดกำลังติดขบวนที่ห้าหนึ่งที่หนองโพครับ โอเค วันนี้เราโหลดห้าหนึ่งน่ารู้จักคิวไวไม่ได้ไร เจ้าที่เปิดไฟครับมาให้ผ่านนะครับ ระวังรถนะในหานี อืมอืมอืม วันนี้เราโหลดห้าหนึ่งนะเราจ่ายคิวไวไม่ได้อะไร สำหรับด่วนห้าหนึ่งนี้ผ่านหนองโพไปแล้วไปจอดที่นครสวรรค์ ตะพานหิน พิจิตร พิษณุโลก หนองตม อุตรดิตถ์ศรีอาจ เด่นชัย แม่ปิ่น แม่เมาะ นครลำปาง ขุนตาล ลำพูน ไปหาเชียงใหม่ครับ อืม วันนี้ก็มาถึงหนองโพมาเกือบ ตีหนึ่งกว่าๆครับ หาตีหนึ่งกว่าๆ วันนี้มันติดที่นี่นะครับ ทุกคนจำได้ไหมจำที่ พี่ถ่ายกระบวนร้อยสองอ่ะถ่ายที่หนองโพนี่เนี่ย นะครับ อ่า ไม่ไปเจอกันที่นี่ธานีนะครับ อ่า โอเคเราแต่งคิดไว้ไม่ได้อะไร วันนี้รับห่วงครับมารับห่วง ห้าสองศูนย์หก ไม่ชอบแน่ๆครับ โอเคผ่านไปนามโอเค อย่าให้สัญญาณปล่อยรถเร็วในที่หนึ่งศูนย์แปดครับมา โอเค